กองทัพบกเพื่อประชาชน โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ และกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุดรธานี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ปลูกต้นไม้และปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสปีมหามงคล เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลตรีอำนวยจุลนนยาง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ นำนายทหาร นายสิบ และพนักงานราชการ ปลูกต้นไม้และปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสปีมหามงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ เจ็ด รอบใน สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นการสนองพระราชดำริในการส่งเสริมการปลูก การเพาะขยายพันธุ์ไม้ พันธุ์ปลา เพื่อตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ เป็นทุนชีวิตให้กำลังพล โดยต้นไม้ที่ปลูกเป็นผลไม้ที่จะได้บริโภค เสริมสร้างรายได้ ในพื้นที่ว่างเปล่าในค่ายประจักษ์ศิลปาคม เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับกำลังพล ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกโดยปลูกต้นมะม่วงแก้ว หนึ่งร้อยสิบ ต้น ขนุนพันทองประเสริฐ สิบ ต้น และส้มโอ สิบ ต้น รวมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ต้น โดยงบประมาณของหน่วย แบ่งมอบให้กำลังพลรับผิดชอบดูแลทุกต้นให้เจริญเติบโต ณ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ค่ายประจักษ์ศิลปาคม สำหรับพันธุ์ปลาที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดอุดรธานี เป็นปลาพันธุ์ตะเพียนขาวจำนวน หนึ่งแสน ตัว เพื่อมาปล่อยในหนองน้ำสาธารณะ ในค่ายประจักษ์ศิลปาคม และจัดทำโครงการเลี้ยงปลาโดยกำลังพลของหน่วย ส่งเสริมวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดอุดรธานี ในค่ายประจักษ์ศิลปาคมจังหวัดอุดรธานี
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา